ภรรยาไม่ใช่หน้าที่นะครับต้องหาให้สามีผมบอกก่อนนะผู้ชายคนไหนที่ไม่ได้ทำงาน ต้องขอเงินเมียโอ้โหถ้ามีสองลำบากไม่มีใครให้หรอกครับ นี่คือปัญหาพี่น้องทำไมสังคมไทยมีเมียสองสามไม่ได้เพราะสามีไม่เอาไหน ขอโทษนะครับไม่ใช่ทุกคนนะมันมีกัน
متين
ผมถามว่าหน่อย ลูกสาวเราอยู่กับไอ้บังเนี่ยงานไม่ทำเล่นหมากฮอตอย่างเดียวเลยวัน
لمن
อยู่ร้านกาแฟโคหมากรุกวันหนึ่งมันมาป๋า ฉันว่าจะเอาอีกหนึ่งหนึ่ง แบบอย่างนะยังดูมันอ้างแบบอย่างเลยนะครับ แบบอย่างนบีให้ไหมปะ เอาละสิทธิ์ของมันแต่ดูสภาพมึงไม่น่ารอด
في أي
เพราะอะไรพี่น้องนี่คนเดียวมันยังไม่ดูแลเลยอ่ะ แล้วเอาสองบาปขึ้นหัวอีก
رب
นะครับฉะนั้นก็ไม่ได้นะครับต้องหาเลี้ยงเมียขายลูกชิ้นก็ยังดี เชื่อผมพี่น้องผู้ชายขายลูกชิ้นปิ้งเนี่ยหาเลี้ยงเมียดีกว่าผู้ชายนอนไม่ได้ทำอะไรทั้งวันทั้งคืนให้เมียออกไปทำงานไม่ได้นะครับ นะเราผู้ชายต้องทำพี่น้องแล้วความเป็นแมนจะเกิด